อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ คาบนี้นะคะก็เป็นคาบวิชาภาษาอาหรับนะคะของชั้นป.2 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหน้าที่ 25 นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามายกมืออ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนไปพร้อมกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมา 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 อามีน ก่อนที่เราจะไปในหน้าที่ 25 นะคะ คุณครูก็จะทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ ถ้ามี คำศัพท์รูปภาพไหนเด้งออกมานะคะ ให้นักเรียนตอบคำศัพท์ของรูปภาพนั้นออกมาดังๆเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ วะฮิด อิสเนน ซะลาซะ มาฮาซะ อันนี้คืออะไรคะ ภาษาอาหรับว่า อีบิลูน ถูกต้องค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ภาพที่สองนะคะ เตรียมพร้อม คืออะไรคะ มิฟตาฮุน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปค่ะ ก้อนเมฆภาษาอาหรับว่าไงคะ ซะฮาบุน ซะห์ ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้ชาย ภาษาอาหรับคือ รอจูลุน ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ วัว ภาษาอาหรับคือ บักกอรอตุน ญะยิด ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ แม่กุญแจ ภาษาอาหรับคือ กุฟลุน รออิอ ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ แว่นตา ภาษาอาหรับก็คือ นัซอรอ อัฮซันถูกต้องนะคะนัซอรอตุนนะคะ หรือว่านัซอรอนะคะ แว่นตาถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ นม ภาษาอาหรับคือ ละบานุน ถูกต้องค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อมาค่ะ จมูก ภาษาอาหรับคือ อันฟุน ญะยิด ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะ แครอทค่ะ แครอทภาษาอาหรับคือ ญะซารุน ถูกต้องค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ มาชาอัลลอฮ์นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ใครตอบได้ทุกคำเลยเยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้นะคะคำศัพท์ที่เราจะมาเรียนนะคะ ก็คือในหน้าที่ 25 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนใส่สระในหน้าที่ 25 เลยนะคะ เปิดในหน้าที่ 25 นะคะ นักเรียนก็เห็นภาพอยู่แล้วนะคะ นี่คือภาพอะไรเอ่ย เตียงนอนนะคะ เตียงนอนภาษาอาหรับนะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูก่อนนะคะซารีรุน ซารีรุน ซารีรุน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เรามาใส่สระคำว่าซารีรุนกันดีกว่านะคะ เราจะใส่สระฟัตฮะที่ซีน ซะ กัสรอที่รอ สุกูลที่ยาค่ะ ซารี และดอมมะไตที่รอตัวสุดท้าย อ่านว่าซารีรุน แปลว่าเตียงนอนนะคะซารีรุน เตียงนอน ต่อมาค่ะคำนี้นักเรียนน่าจะคุ้นอยู่แล้วนะคะ เราเคยเรียนกันตอนป.1 แล้วนะคะ ไหมพรม ไหมพรมภาษาอาหรับก็คือ ซูฟุน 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 เดี๋ยวเรามาใส่สระคำว่าซูฟุนกันนะคะ ใส่ดอมมาที่ซอด สุกูลที่วาว และดอมมาไตที่ฟาค่ะ ซูฟุน ซูฟุนไหมพรม ซูฟุนไหมพรม มาชาอัลลอฮ์นะคะ ใส่สระตามได้เลยนะคะ ใส่ที่ตัวหนานะคะ ต่อมาค่ะรองเท้าหนึ่งข้างนะคะ รองเท้าหนึ่งข้าง ภาษาอาหรับคือนะลุน อ่านตามนะคะนะลุน นะลุน นะลุน เรามาใส่สระคำว่านะลุนกันนะคะ ใส่ฟัตฮะที่นูน สุกุลที่ไอน์ ดอมมาไตที่ลามค่ะ นะลุน แปลว่ารองเท้านะคะนะลุน รองเท้าหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซารีรุน เตียงนอน ซูฟุน ไหมพรม นะลุน รองเท้า นะลุน รองเท้า ซูฟุน ไหมพรม ซารีรุน เตียงนอน ซารีรุน เตียงนอน ซูฟุน ไหมพรม นะลุน รองเท้า มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ทีนี้เราไปทดสอบกันดีกว่า นักเรียนมาช่วยครูดูหน่อยค่ะว่าคำว่านะลุนในภาษาอาหรับคืออะไร ตรงกับภาพไหนคะนะลุน ตรงกับภาพรองเท้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ค่อนข้างเอียงนะคะ ขอมาอัพด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ สู้ฝุ่น ตรงกับภาพไหนคะ ตรงกับภาพไหมพรมเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปซารีรุน แปลว่าอะไรคะ ตรงกับภาพไหนคะ ตรงกับภาพเตียงนอนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ถูกต้องนะคะ นาลุน รองเท้า สู้ฝุ่น ไหมพรม ซารีรุน เตียงนอน ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป อันนี้ภาพไม่ได้เรียงกันนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนช่วยคุณครูหน่อยนะคะ เรามาช่วยกันแยกอักษรในแต่ละคำกันดีกว่านะคะ คำแรก นาลุน นารุน นาลุน คำแรก นาลุน แปลว่าอะไรนะคะคำนี้ รองเท้า ถูกต้อง เรามาดูกัน นาลุน มีอักษรอะไรบ้างคะ นูน ไอน์ และลาม ถูกต้องค่ะ เรามาดูคำต่อไปกันเลย ซูฟุน มีอักษรอะไรบ้างนะในคำนี้ เชิญครูหน่อยค่ะ ซอด วาว ฟา มาชาอัลลอฮ์ค่ะ เก่งจังเลย เก่งมากเลยนะคะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไปค่ะ คำสุดท้าย ซารีรุน มีอักษรอะไรบ้างนะคะในคำนี้ ซีน รอ ยา รอ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ถูกต้องนะคะ เรามาดูหน้าถัดไปกันดีกว่า มีภาพเต็มไปหมดเลย ในหน้านี้มีภาพเต็มไปหมดเลย อยากจะให้นักเรียนช่วยคุณครู หา ซูฟุน ซูฟุนอยู่ไหนคะ ไอนะซูฟุน ถูกต้องค่ะ ซูฟุน ไหมพรมนั่นเอง ต่อไป อยากจะให้นักเรียนช่วยคุณครูหา ซารีรุน ไอนะซารีรุน เอ ซารีรุนอยู่ไหนนะ ซารีรุน เตียงนอน มาชาอัลลอฮ์ถูกต้องค่ะ ต่อไป ไอนะนะลุน นะลุนอยู่ไหนนะ มุมตาซ นะลุน รองเท้า ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากๆเลย ทีนี้นะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนช่วยนำคำมาเติมหน่อยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพของ ไหมพรม เราจะต้องเติมคำว่าอะไรคะ มีคำว่าซารีรุน นะลุน แล้วก็ซูฟุน เราจะต้องเติมคำไหน ข้างล่างภาพไหมพรมคะ คำว่าซูฟุนเหรอคะ คำว่าซูฟุนเหรอคะ ถูกต้องค่ะ เรามาเติมกันเลยนะคะ แล้วภาพที่สอง เตียงนอน เตียงนอนเราต้องนำคำไหนมาเติมดีคะ เหลืออยู่สองคำ ซารีรุน หรือว่านะลุน ซารีรุนใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เรามาเติมกันเลยนะคะ ต่อมารองเท้า เหลืออยู่คำเดียวแล้วก็คือคำว่านะลุน เราก็นำมาเติมกันเลยนะคะ นะลุน รองเท้าถูกต้องค่ะ มาชาอัลลอฮ์มากเลยนะคะ ซูฟุน ไหมพรม ซารีรุน เตียง นะลุน รองเท้า ทีนี้ภารกิจสุดท้ายของเรานะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนช่วยหาอักษรที่มีอยู่ในแต่ละคำหน่อยค่ะ ว่าอยู่ตรงไหน เรามาเริ่มกันที่เตียงนอนกันเลยนะคะ เตียงนอนภาษาอาหรับว่าอะไรนะคะ จารีรุน ถูกต้อง มีตัวอะไรบ้างนะคะ ซีน รอ ยา รอ เรามาหาสี่ตัวนี้กันดีกว่า อยู่ตรงไหนคะ เจอหรือยังคะ เจอแล้ว เจอแล้วนะคะ ตรงนี้นั่นเอง ซีน รอ ยา รอ จารีรุน เตียงนอน มาชาอัลลอฮ์ค่ะ ต่อไป นะลุน รองเท้า เรามาดูกันว่านะลุนมีตัวอักษรอะไรบ้าง นูน ไอน์ ลาม เรามาหา3ตัวนี้กันค่ะ อยู่ตรงไหนในตารางนะ เจอหรือยังคะ เจอแล้วนะคะ นี่ไง นูน ไอน์ ลาม นะลุน รองเท้า เก่งมากเลยนะคะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ สู้ฝุ่น ไหมพรม มีตัวอะไรบ้างนะคะ ซอด วาว ฟา เอ แล้ว3อักษรนี้มันอยู่ตรงไหนของตารางนะคะ สู้ฝุ่น ซอด วาว ฟา อยู่ตรงไหนคะ ช่วยหาหน่อยค่ะ อ๋อ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ซอด วาว ฟา สู้ฝุ่น ไหมพรม เก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้คำศัพท์ที่เราเรียนกันไปนะคะ ก็มี3คำนะคะ คำแรกคือคำว่า ซารีรุน เตียงนอน คำที่2 สู้ฝุ่น ไหมพรม และคำที่3ในวันนี้นะคะ นะลุน รองเท้า การบ้านของนักเรียนในคาบนี้นะคะ ให้นักเรียนคัดคำศัพท์ในหน้าที่ 25 พร้อมฝึกอ่านคำศัพท์ให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ แล้วก็ให้เซ็นลายเซ็นพร้อมเขียนวันที่กำกับไว้ด้วยค่ะ สำหรับคาบนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ